เออคือไทยเนาะ
ไอไปช่วงเขา
<laughs> จ้าเอื้อย สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีสบายดี เอฟ ซี เบิ้ลสุขุสุคนที่ติดตามรับชม มื้อนี้ก็เดินทางเข้าบ้านพี่น้องเอ้ย เขาไปซื้อในพัก มาปลูก แต่ว่าให้น้องดีดก้น คุ้มถาอยู่ นี่ค่ะมาหอดบ้านน้ำโมงแล้ว บ้านน้ำโมงนี่กันหลายหลังคาเฮือนได้พี่น้องเพราะว่ามันอยู่ทางในนำเด้ เบิ่งนี่คือบอนนี่น่ะ เฮือนแคมทางบ่หลาย แต่ว่ามันหลายซอยเนาะดาวว้าต้นมะฮุ่งต้นน่ะ
ไอ้บ่าวดาวมีโดนได้สิมาบินให้เบิ่ง
เนาะ
ถ่ายจักปีสองปี
นี่ รอบๆนี่ หมู่บ้านบ้านน้ำโมงพี่น้องเอ้ย ก่อนสิไปหันค่ะ โอ้ก็จะทาง
เจาะลายมือยังบ่แล้ว
แต่ละลายมืออะไรบ่
เจาะบ้านนี่แก
อืม
มาใส่ทีม นะ
กิน อืมไปก็แล้วเบิดแล้วหน้าไทยนี่ค่ะพี่น้องเอ้ยเหลือแต่ ทงไฮ่ทงหน้า เอานั่นก็แล้วเบิด เขาปั่นเขาบ่เนาะ ปั่นแพะ อ่าเรือเรือแต่นั่นนะ เรือแต่เตาเพื่องพี่น้องเอ้ย หน้าเขาก็เรือเขาปั่นไปนี่ ห่างจากบ้านน้ำโมงออกมากะ น้อยนึงพี่น้องก็สิมี ดินเฮาอยู่นี่ดินเฮาน่ะ บ่ค่อยมีเฮือนคนดอก จอดเบิ่งต้นมะม่วงแหน่ ดินเฮือนเฮาน่ะติดกับเฮือนยาเซินพี่น้องเอ้ย อื้อใครเอาเพื่องใส่ไปเลย เออ นี่แหละ ซื้อไว้พี่น้องเอ้ยเพื่ออนาคตข้างหน้า เพื่อลูกอยาก ใหญ่มาอยากมาปลูก อยากมาอยู่ มีต้นมะม่วง
จะยังกินมันใบมัน
แบ่เขาบ่ แบ่เขาได้เนี่ยมาจองกินน่ะ อืมแบ่เขามากินตรงมอ
ขาดเลย เรือกำลังแตกคืนมา
อืม เอาน้ำมาหดมาเนี่ยมันสิตายแล้วนี่ นี่แหละดินเฮาพี่น้องเอ้ย ซื้อไว้บางแน่มันขาดไปเบิดเลยสิได้ถมใหม่อยู่ บัดบัดสิปลูกพู้นแหละ ซื้อไว้เพื่ออนาคตข้างหน้า เราก็ส่องบ่เห็นอนาคตเนาะพี่น้อง อันนี้บอลน้ำคลองน้ำมันไหลไปยามัน กว้างเติบอยู่ได้หกหมื่นบาทก็ได้ บาทนี้ขายคันมันขายอีหลีก็ห่วย เจ้าคันมีคนซื้อนะ มันก็สิขึ้นราคาอยู่ดอกเพราะว่าดินมันแคมทางเด้ ติดกับทางใหญ่ ข้าวยาเชิญปีนี้ได้เท่าไรเนาะ อันสิไปเฮือนยาเชิญ ใกล้ๆกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย กว้างได้ มันมีพื้นที่มันกว้างขวางใครก็อยู่ พุ่นอยู่บ้านน้องแต่เฮือนแม่ย่านะ มันมันแคบอะนะอวยรถออกรถเขาก็แคบแห้งพี่น้องเอ้ย มีต้นมะม่วงล้างบ้านต้นมะม่วงนี่ก็แม่นดินเฮาโอ้ยต้นต้นมะขามโอ้ยบอกกับพิษแหละแหละ ต้นมะขามนี่ก็แม่นต้นของเฮา มันก็มีหมาคือกัน พอมันอยู่ในดินเฮาได้เฮาก็ซื้อไปแล้ว ถ้าแม่บอกให้มาอันเฮ็ดหัวอ้อมไว้แล้วอะล้อม ล้อมหัวไว้ โอ้เฮ็ดหัวนี่ก็เบิดหลายเติบเลยนี่คันมันเฮ็ดก็ นี่แนวลงไปนี่ก็สิเป็นทุ่งนาคันแม่นเฮาปลูกบ้านอยู่นี่นะพี่น้อง ไปทางล่างบ้าน เปิดประตูออกมาก็สิเป็นทุ่งนา ก็คักด้วย <laughs> แต่ว่าพื้นที่มันกว้างขวาง ถ้ามันคันแม่นอยากปลูกสองหลังก็ได้นะ เฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าจักตารางเมตรจักเท่าใดหั้นนะ เท่าที่พี่น้องเบิ่งนี่เบิ่งในกล้องอาจสิแคบๆเด้อแต่ว่าความเป็นจริงก็กว้างเติบอยู่เฮาก็ยังว่าเฮา ไผก็ว่า เฮาซื้อในราคาที่ ถูกได้ เสาเอื้อยไปแล้วมาส่งไข่บ่ เฮาซื้อดินในราคาที่ถูกอยู่ แม่นเฮาก็ปรับ ปรับฟุกเลย <laughs> บ่ช่วงช่วงเฮาซื้อดินน่ะยังกะไคอยู่เนาะ จริงๆก็เล็งไว้ตั้งแต่พู้นแหละ พอดีเพิ่น ขายให้ก็เลย เอาเลยวะแล้วก็มาคูนดินไว้ในปีกายนี่ก็คูนดินเบิด สองหมื่นปลายพู้นแหละ กับซื้อดิน ช่วยกัน แล้วก็เก็บต่อมาอีกก็ได้รถนี่ได้รถคันที่จอดอยู่นี่ ต่อไปก็คอยเก็บไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ย คอยเก็บคอยหาคอยสร้างไปนั่นแหละเฮาก็ ยังอัน แต่จริงกันอยากบุกอยู่พี่แหละ เพื่อความสะดวกสบายแต่ว่า มันก็ <laughs> สิถิ่มหน้าก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยมีแต่ รอลูกใหญ่พู้นแหละ ลูกเขาโรงหำโรงเรียนมันไกลแน่ ก็สิมาปลูกอยู่พี้นำ หลังน้อย แต่ว่าบ่ดาวเพิ่นสิเฮ็ดคอนโดน้อยเพิ่น จักห้องหนึ่งเพิ่นว่าอยู่เถียงนา <laughs> นั่นแหละเว้ากันไว้ซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็รอรับชมเนาะสิเป็นจริงหรือบ่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เด้อพี่น้องมื้อนี้สีลมๆแน่ ย่าเชิญก็สงสัยไปร่วมมื้อนี้บ่อยู่ เก่าเพิ่นอยู่เพิ่นห้องใส่รถ ดินก็ว่างเปล่า บ่มีหยัง <laughs> มีแต่ ถ้าเราอ้อมรั้วไว้นี่เราปลูกอิหยังก็ได้เด้ต้นปลูกต้นมะพร้าวไว้หลังบ้าน ปลูกสวนกล้วยไว้นำก็ดี อันนี้มัน ยังบ่ทันได้เฮ็ดรั้ว แต่ก็พังเบิ่ง สิได้เฮ็ดอยู่บ่จัก ต้นนี้คือยังติ่งอยู่แท้บ่คือบ่คือบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังเลย ตายต้นปลูกต้นมะม่วง อันดินแคมทางอยู่เนาะลงไปนี่ก็แม่นบ้านน้ำโมงเห็นบ่ ขึ้นไปนี่ก็บ้านน้องแต้นี่ ร้านค้าใหญ่ ได้กว้างเติบนี่วะจักตารางเมตรนี่นะ ได้บ่เป็นคือกันนั่นแหละจังว่าบอกพี่น้องพี่น้องคอมเมนต์ถามหลายเทื่อเลยแต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าสิ ไล่กันแนวใดหั้นนะ บ่มีความรู้ เอามากระทินงาเชิญไปใส่ตำก่อนค่ะ คอยเด้อมากระทินนี่เด้อ เออเอาโลดเราอ่ะ <laughs> สวนผักเราก็จะตายเบิดเลย เราก็บ่ได้รดน้ำได้นี่ โอ้ยคันแม่นเรารดมันงามขนาดนั้นผักหอมเปรย์เราก็มี บ่บ่ดาก็หิวน้ำมารดต้นมะม่วง ต้นนั้นเด้
หาเลือกในผักไปปลูกพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวผักเสียนก็มีผักกาดก็มีนะ อันนี้ผักหยังเนาะอันนี้
ผักบุ้ง
ผักหอมป้อมเบิ่งเบิ่ง
ผักบุ้งคือกันได้เออผักหอมป้อมเนาะ
ผักหอมป้อมเลย แตงนี่เด้ นี่เนาะ
อืม
จักสองห่อนี่เนาะจังพอ บัวเด้ ตัวนี้ยาวแห้งตัวนี้ จักพันอิหยัง ตัวนี้ได้กินนะสี่สิบห้าวัน ห้าสิบวัน
อืมเดือนปลาย
ตัวนี้สามสิบวันเลย
เดือนหนึ่ง
เอาบอกกันเนี่ย
อืมได้แล้วได้แล้วประกาศนะ เอาเอาประกาศใหญ่นะ
ประกาศไงนี่บ่ คือกันเนี่ย โอ้พักอันนี้ได้ดิ
อืม
เอาบ่ผัก
ไปแกงหน่อไม้นะ
เอาอยู่บ่
บอกบอก
ให้บักแตง มันก็บ่มีนายผักเอาแล้วมาถั่ว ถั่วเอาแบบนี้เลยเนาะ
อืม
คือกัน เป็นวันเดือนเปิดเป็นอันนี้ หกหก บ่มี ว่าสิเบิดเท่าใด
อืม
ซื้อในผักพี่น้องเอ้ย ไอ้บักถั่วผักหอมป้อมผักชีลาวน่ะบ่เห็น ผักชีลาว ในบักแตง
ผักชีมันสิเป็นถุง เป็นถุงต่างหากเขาเจ้าสิขายขายต่างหาก
โอ้บักหุ่ง แน่ผักชีลาวมีบ่
อืม
เอาให้ ไปหน่อยนะ เออไปหน่อย
ไม่ใช่ว่าคืออาหาร
ไปหาอยู่
นี่ดี
ซื้อในผัก
อันนี้อันนี้เอาไปปลูกบ่
เป็นตาสิได้กิน
ไปปลูกได้ในผักชีนะ มันแซ่บ
อืมแซ่บหั้นแหล้ว
มันก็ยังกระแซ่บแล้วมันก็ปนกัน
อืม
จำขึ้นมา
ผักอันนี้ได้
มาขึ้นมา
อืมพ่อเหรอนะ
อืม
ถ้าได้นี่เม็ดบักหุ่งคือ
สิบห้าบาท
บ่ถามแล้วผู้มี เออแจ้งคือเขียนได้บ่ น้องดีค่ะคืออีหยังจังนะ เรียน
แอบไปใหญ่นี่มันเท่าไหร่วะ
อย่างไง
อืม เป็นแบบนี้นะ
โอ้โหคือกัน ถามเขาติ <laughs> เอาไปถามเขา นี่น้องดีแล้วค่ะซื้ออันนี้
มาอาหารน่ะ มีแต่ แนวอยาก
นั่นแหละ เอาหยังเอาบ่
อันนี้
ถามราคาไปถาม ที่เพิ่นพากันขึ้นมาอยู่ ได้ได้พักมาหลายอย่างพี่น้องเอ้ย ไปหันค่ะ
หอมป้อมผักชี
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง หมักตะแรง
แตงเนี่ยเอาถุงเดียวซ้ำ
หมักทั่ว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 
ถั่ว อ่ะปลูกซ้ำนี้ละ จังใด
ต้น ห้าสิบวัน
หึงแท้ตัวนี้
ตัวนี้สามสิบวัน
มันก็บ่ต่างแตกต่างกันดอกเนาะ
แตกต่างแหละลงมันใหญ่ไว้ใหญ่สะ แตงมันจะออกเครือเร็ว
อืมเบิดเร็วอีกพ่อมักแตงอันนี้นะ
เบิดอีกพอ
เฮ็ดสวนมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ยให้มันแล้ว มื้อนี้ก็พร้อมปลูก ได้แฟบมา ขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องพอกันคลิปหน้าปาลุงสำบายดีเด้อ ห้ามเตียงเขาห่ม